อโรคาปาร์ตี้นะครับ
ค่ะ
เราจะได้ฟังคำตอบจากคุณหมอนะครับ และหลาย ๆคำถามนะครับ โดยเฉพาะผู้ที่อยู่ในพื้นที่ของ red zone นะครับ เราจะป้องกันกันยังไงดี <laughs> ชีวิตเราไลฟ์สไตล์เราจะเปลี่ยนไปยังไงบ้างนะครับผมนะฮะ
ค่ะ วันนี้นะคะเราได้เชิญประธานชมรมศัลยแพทย์ลำไส้ใหญ่และทวารหนักแห่งประเทศไทยนะคะ
ครับ
หัวหน้าศูนย์โรคทางเดินอาหารและคลินิกลำไส้ใหญ่และทวารหนักโรงพยาบาลพญาไท 2 พลตรีรองศาสตราจารย์นายแพทย์ปริญญาทวีชัยการขอเรียนเชิญค่ะ
เชิญครับ สวัสดีครับคุณหมอครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับ
เรียนเชิญเลยค่ะ
สวัสดีครับเชิญครับ เอาละครับ คุณหมอครับ เราอยากได้ข้อมูลพื้นฐานนะครับ เกี่ยวกับโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่นะครับผม
ค่ะ ค่ะ
โรคมะเร็งลำไส้ใหญ่มันคืออะไรครับคุณหมอครับ
ค่ะ
เชิญครับ
ก่อนอื่นเนี่ยผมขออนุญาตเรียนนิดนึงว่าลำไส้ใหญ่เนี่ยมันจะเริ่มจากตรงท้องน้อยข้างขวาเห็นไหม
ครับ
แล้วก็วิ่งขึ้นมาตรงนี้ อันนี้เราเรียกว่าลำไส้ใหญ่ส่วนขวามาชนตรงตับ แล้วก็พาดกลางท้องมานะมาถึงตรงม้ามตรงนี้เป็นม้ามด้านซ้าย แล้วก็ลงมาตามลำตัวด้านซ้ายนะครับ แล้วพอมาถึงตรงนี้ปุ๊บเนี่ยนะเขาจะโค้งเป็นรูปแบบนี้เพื่อจะเข้าไปสู่อุ้งเชิงกราน
ครับ
ส่วนโค้งส่วนนี้เป็นส่วนที่ อุจจาระเนี่ยมาเก็บอยู่นะฮะแล้วก็ลงไปในอุ้งเชิงกรานลำไส้ใหญ่ส่วนนี้จะตรง เราเรียกลำไส้ใหญ่ส่วนนี้ว่าลำไส้ตรง
ตรง
นะฮะแล้วก็เปิดที่ทวารหนักนะ
ครับ
ค่ะ
ที่ก้นเรานะครับคราวนี้อุจจาระเนี่ยจะเก็บบริเวณส่วนที่ส่วนโค้งคือซิกมอยด์กับลำไส้ตรงนะเมื่ออุจจาระมาสัมผัสบริเวณนี้อยู่นานนะโอกาสที่สารพิษจากอุจจาระหรือว่าของเสียเนี่ยจะสร้างความระคายเคืองแก่เยื่อบุลำไส้ใหญ่ก็มาก
ค่ะ
พอมากปุ๊บส่วนนี้ก็จะเกิดมะเร็งมากกว่าที่อื่น ประมาณว่าในเมืองไทยเนี่ย2 ใน 3 ของมะเร็งลำไส้ใหญ่ทั้งหมดเนี่ยเกิดบริเวณลำไส้ตรงและส่วนซิกมอยด์
ครับ
ที่เหลือทั้งหมดเนี่ย
ค่ะ
คือ1 ใน 3 ในประเทศที่เจริญแล้วอย่างอเมริกาหรือว่ายุโรปเนี่ยเขาจะกระตุ้นให้ประชาชนเนี่ยถ่ายอุจจาระเช้าเย็น
เช้าเย็น
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นโอกาสที่อุจจาระจะสัมผัสอยู่นี้นานๆเนี่ย ไม่มี
เขามีวิธีกระตุ้นยังไงเหรอคะ
คนเราจะถ่ายอุจจาระปกตินะเช้าเย็นเนี่ยขึ้นอยู่1กากอาหาร
ค่ะ
อันที่2เนี่ยเราต้องดื่มน้ำไม่พอเพราะน้ำจะเป็นตัวหล่อลื่นใช่ไหมวันหนึ่งเราประมาณว่าน้ำเนี่ย
ค่ะ
คนที่ อากาศร้อนๆสัก3 ลิตรต่อวัน
ครับ
แล้วถ้าอากาศไม่ร้อนก็ 2.5 ลิตร อันสุดท้ายคือลำไส้ใหญ่จะอุจจาระจะเคลื่อนต่อเมื่อบีบตัวใช่ไหม
ค่ะ
ลำไส้จะบีบตัวได้ คุณต้องมีการเอ็กซ์ไซส์เช่นเดินวิ่งอะไรแบบนี้นะเล่น
ครับ
ค่ะ
กีฬาที่มีการ move สามปัจจัยนี้ทำให้เราถ่ายอุจจาระได้ปกติ บางคนเนี่ย กินอาหารแล้วไปถ่ายอุจจาระ
ครับ
ก็คิดว่าอาหารที่กินเข้าไปเนี่ยไปถ่ายไม่ใช่ครับอาหารที่เราเข้าไปในปากนะอีก72ชั่วโมงถึงจะถึงก้นใช้เวลาเดินทางนาน
ค่ะ
แต่เนื่องจากลำไส้ใหญ่พาดอยู่ตรงนี้นะพอทานอาหารไปปุ๊บอิ่มมันก็ไปดันลำไส้ใหญ่พอไปดันก็กระตุ้นลำไส้ใหญ่บีบตัวพอบีบตรงนี้มันก็บีบส่งส่งส่งเป็นโดมิโนทำให้อุจจาระที่ค้างอยู่ตรงนี้ถูกบีบออกมาเพราะฉะนั้นพอคุณทานอาหารอิ่มปุ๊บคุณอยากเข้าส้วมเลยเป็น
ครับ ครับ
ค่ะ
เพราะว่าอันนี้เขาเป็น reflex อย่างของ
ค่ะ
อืม
ร่างกาย
แล้วอาการของมะเร็งลำไส้ใหญ่ล่ะคะคุณหมอมีอะไรเพิ่มเติมจากใน
คือที่ผมจะเรียนก็คือว่าเมื่อเยื่อบุลำไส้ใหญ่แบ่งตัวผิดปกติแล้วเนี่ยมันจะเกิดเป็นติ่งเนื้อเล็กๆประมาณว่าติ่งเนื้อ1เซนติเมตรนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทิ้งไว้10ปีเนี่ยเปลี่ยนเป็นมะเร็ง 100% พอเป็นมะเร็งปุ๊บมันจะเสียสภาพติ่งเนื้อมันกลายเป็นก้อนมะเร็ง พอก้อนมะเร็งโตขึ้นในลำไส้มันก็จะเบียดลำไส้
ค่ะ
ก็ทำให้ลำไส้เนี่ย เล็กลงเพราะฉะนั้นคนไข้จะมีอุจจาระลำเล็กลง
ครับ
พอติ่งเนื้อเนี่ยลำไส้อุจจาระไปครูดเนื้อมะเร็ง
ค่ะ
ก็จะผิวมะเร็งก็จะฉีกขาดเลือดก็จะออกเห็นไหมอันนี้เป็นมะเร็งแล้ว
อืม
นะเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าโรคเนี่ยเราป้องกันได้ถ้าเราตรวจเจอติ่งเนื้อ เราเอาติ่งเนื้อออกโนติ่งเนื้อโนมะเร็งใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยโรคเนี้ยป้องกันได้รักษาให้หายได้เดี๋ยวผมจะเรียนเรื่องรักษาให้หายได้แล้วก็เอาชนะได้คือรักษาไม่หายแต่ยืดอายุได้นะป้องกันได้คือหนึ่งคุณตรวจและเจอติ่งเนื้อตัดหรือหลีกเลี่ยงภาวะท้องผูกทานอาหารออกกำลังกายทุกอย่างให้ถ่ายเป็นปกติ
ครับโอ้โห ครับผม ครับ ครับ ครับ
ทำไมมะเร็งลำไส้ใหญ่เนี่ยนะอุบัติการที่พบในโลกเนี่ยนะ ในประเทศไทยนี่เป็นอันดับ5แต่สาเหตุเป็นสาเหตุการตายอันดับ3ในไทยและสาเหตุการตายอันดับ2ในประชากรโลกเป็นเพราะว่า
ค่ะ
มันไม่มีอาการ นะติ่งเนื้อเนี่ย เราจะเจอได้โดยการตรวจอย่างเดียวเท่านั้นนะเพราะฉะนั้นแพทย์เนี่ยเขาจะแนะนำให้คนที่อายุสัก50ปีขึ้นไปไปตรวจซะ
ครับ ครับ
นะฮะผมพูดอีกนิดนึงว่าการรักษามะเร็งลำไส้ใหญ่ทวารหนักเนี่ยปัจจุบันเนี่ยมันดีเหลือเกินนะฮะหมายถึงว่า ถ้าลุกลามไปต่อมน้ำเหลืองแล้วเนี่ยคือเป็นระยะ3แล้วเนี่ยผ่าตัดนะฮะร่วมกับเคมีบำบัดเนี่ยคนไข้อยู่ได้นานมากเลยนะผมมีคนไข้เยอะแยะเลยที่เกิน5ปีนะ
งั้นให้คุณหมอสรุปสั้นๆนะฮะว่า
ค่ะ
วิธีป้องกันนะครับที่จะไม่ให้เกิดเป็นโรคมะเร็งนะครับแล้วก็อาการให้สังเกตจากอะไรได้บ้างเชิญครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับคืออย่ารอจนมีอาการ
อ๋อ
นะและอย่ามั่นใจว่า เราจะมีพระสยามเทวาธิราชคุ้มครองนะ
ค่ะ
ครับ
เมื่อไหร่นะฮะถ้ามีอาการอายุเท่าไหร่ไม่สำคัญเช็คทันทีนะแต่ถ้าไม่มีอาการใดๆเลยแข็งแรงเป็นปกติ
ครับ
ค่ะ
เนี่ย50 ปีตรวจลำไส้ใหญ่เช็คมะเร็งลำไส้ใหญ่ถ้าการป้องกันอีกอย่างคือระวังอย่าให้ท้องผูกทานผักเยอะขึ้น
ครับ ครับ
ดื่มน้ำมากขึ้นออกกำลังกาย
ครับ
ถ้าใครโชคร้ายเป็นนะอย่าเสียขวัญนะเพราะขณะนี้เนี่ยผมจะเรียนให้ทราบว่าขณะที่คนไข้เนี่ยลุกลามเป็นมะเร็งที่ทวารหนักลุกลามไปถึงตับไปถึงปอดเนี่ยเราให้เคมีบำบัดเนี่ย ได้อยู่ได้2 ปีสบายๆถ้าไม่เลิกก็จะอยู่ได้ต่อไปเรื่อยๆบางทีบางคนหมดกำลังใจเขาเลิกอีกประการหนึ่ง ทุกนาทีเนี่ยมันมีงานวิจัยใหม่ๆเกิดขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหามะเร็งลำไส้ใหญ่ทวารหนักเป็นปัญหาของโลกตะวันตกเขาพบมากกว่าเราเยอะเพราะฉะนั้นเขาทุ่มเงินกับการแก้ปัญหานี้ทุกชั่วโมงมีงานวิจัยออกมาใหม่เสมอว่ามียาใหม่ๆและยาปัจจุบันเนี่ยสมัยก่อนเราได้ยินเคมีบำบัดเนี่ยมันกระจายผมร่วงนะฮะฉีดนะ
ครับ ครับ หัวโกรนเลยฮะ
เดี๋ยวนี้นะรุ่นใหม่ของมะเร็งลำไส้ใหญ่ทวารหนักเป็นยาเคมีบำบัดแบบแสวงเป้า เราเรียกว่า targeted therapy คือมันเข้าไปในร่างกายมันจะวิ่งจูดเข้าไปแล้วไปอยู่ไปทำลายมะเร็งอย่างเดียวไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับเซลล์อื่นๆผลข้างเคียงน้อยมากยาของมะเร็งลำไส้ใหญ่ทวารหนักไม่ค่อยมีผมร่วง
นะครับ ครับครับผม
นะครับ แล้วก็ปัจจุบันมียากินด้วยไม่ใช่ยาฉีดอย่างเดียว
ครับ
มียากินและยาฉีดแบบสั้นๆอยู่โรงพยาบาล 3-4 ชั่วโมงกลับบ้านเลย
ครับผมครับผมขออนุญาตเข้าสู่ผลการตรวจของแต่ละท่านนะครับว่าทำไมอาจารย์พนมถึงได้ไปอยู่ที่เลสโซนนะครับ
ค่ะ